สวัสดีค่ะ สวัสดี ลูกค้ากฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ สวัสดีลูกค้าที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์ลูกเต๋านะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ลูกค้าขาหลายๆคนนะคะกำลังสงสัยนะคะ บางคน สงสัยหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็อาจจะสงสัยนะคะ วันนี้นะคะเต๋าจะมา เปิดข้อ สงสัยให้หายสงสัยกันนะคะ ลูกค้า สาม ดี คืออะไรนะคะ บางหลายๆคนโทรมามาสอบถามเต่าเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าโทรมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ แล้วก็สอบถามว่าอะไรคือ สาม ดี นะคะ วันนี้นะคะเต่าจะมาเปิดข้อสงสัยกันนะคะ ว่าอะไรคือ สาม ดี นะคะอ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตใส่เสื้อนะคะ เพราะว่าร้อนมาก เนาะวันนี้ร้อนมากเลย ร้อนมากมายเลยนะคะ ลูกค้า สาม ดี นะคะ ดีตรงไหนนะคะ แล้วก็ลูกค้า สาม ดี คืออะไรนะคะ สาม ดี นะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเครดิตกันนะคะ สาม ดี คือลูกค้ามีผ่อนนะคะ ประวัติการผ่อนนะคะ ผ่อนบ้านดี ผ่อนรถดี แล้วก็ผ่อนบัตรเครดิตดีนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ถ้ามาตรวจเช็คข้อมูลแล้วนะคะ ขึ้นว่ามี สาม ดี นะคะ ลูกค้าสามารถยื่นแค่บัตรประชาชนใบเดียวได้เลยค่ะ แล้วรอผลอนุมัติภายใน สิบห้า นาทีนะคะ ทำไมเวลาเราไปซื้อรถนะคะ ไปเจอเซลล์บอกว่าลูกค้าใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ อันนี้คืออันเดียวกันเลยนะคะ ยื่นบัตรประชาชนปุ๊บรอผล สิบห้า นาทีออกรถได้เลยนะคะ ซึ่งหลายๆที่นะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็ใช้โปร สาม ดี กันหมดนะคะโปร สาม ดี คือต้องมีประวัติดีเท่านั้นนะคะ บางคนประวัติไม่ดีนะคะ เซลล์บอกว่าลูกค้าออกรถภายใน สิบห้า นาที แต่เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราไม่มีผ่อนบัตรนะคะ ไม่มีผ่อนรถ ไม่มีผ่อนอะไรสักอย่างเลยนะคะ ขึ้นเครดิต not found ลูกค้าในกลุ่มนั้นก็ต้องรอผลนะคะ รอผลการตรวจนะคะ หรือว่าอาจจะมีบางกรณีที่ใช้เงินดาวเยอะนะคะ ก็สามารถออกรถได้เลยเหมือนกันนะคะ อันนี้อยู่ที่เงื่อนไขเนาะสำหรับลูกค้า สาม ดี นะคะ จะได้ดอกเบี้ยนะคะ พิเศษนะคะ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ ศูนย์จุดเก้าเก้า คือดอกเบี้ยโปรโมชั่นสำหรับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน ยื่นบัตรประชาชนใบเดียว รอผล สิบห้า นาที นอกเหนือจากลูกค้า สาม ดี นะ มีดีอะไรอีก นอกเหนือจากลูกค้า สาม ดี ก็ขอให้มีประวัติดีเหมือนกันถ้ามีประวัติดีก็สามารถอนุโลมได้ แล้วก็สามารถรอผล สิบห้า นาทีก็ออกรถได้เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เต๋าจะ นำรถที่โปรโมชั่นของกฤษฎากู๊ดคาร์อยู่ตอนนี้นะคะ คือรถ Eco Car นะคะสำหรับรถ Eco Car ลูกค้าก็สามารถใช้ สาม ดี ได้เหมือนกันนะคะ และโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ลูกค้าขาไม่ว่าจะคุณจะ สาม ดี ไม่ สาม ดี คุณจะ หนึ่ง ดี ก็ตามแต่นะคะ คุณก็สามารถนะคะ ได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ตลอดอายุสัญญา แปดสิบสี่ เดือนได้เลยนะคะ โอ้โห โคตรถูกเลยนะ ขอบอกเลยนะคะว่าดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะคะ เป็นดอกเบี้ยโปรโมชั่นนะคะสำหรับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรา ลูกค้าได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ เดือน จาก การผ่อนชำระประมาณเดือนละ สี่พัน นะคะ ลูกค้าก็จะลดลงมาเหลือประมาณ สามพัน นิดๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้ไม่มีที่ไหนมีนะคะ วันนี้นะคะ เต๋าจะพามาดูว่ารถอะไรที่เราจะได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ตลอดอายุการตลอดอายุสัญญาการผ่อนเลยนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะสำหรับรถของที่นี่นะคะ มีเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นรถ เก๋ง นี่อย่างนี้ Accord สาม ดี ออกรถได้เลย สิบห้า นาที ลูกค้า สาม ดี บัตรดี เครดิตดี ผ่อนบ้านดี ผ่อนรถดีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์ออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ ผ่อนได้นานสุด แปดสิบสี่ เดือนนะ เบนซ์ก็ใช้ได้ค่ะ นี่ เอส ยู วี อย่างนี้ก็ได้นะ ได้นะคะ แต่วันนี้นะคะ ที่เต๋าจะนำมาเสนอ เพราะว่าโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรา จัดโปรโมชั่นลดกระหน่ำ ลดกระหน่ำเลยนะ รถ Eco Car นะคะ วันนี้จะพามาดู Eco Car ตอบแทนลูกค้า อาจจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่นะคะ เคยไปดูรถแล้วก็ไม่ได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้จะเอามาจัดโปรโมชั่นกันนะคะ สำหรับ Eco Car ของเราอ่ะมีเยอะมากเลยนะคะ แต่วันนี้เต๋าจะพามาดูรถ ที่เป็นรถยอดนิยมนะคะ ออกรถง่ายผ่านไวนะคะ ยิ่งลูกค้า สาม ดี ยิ่งออกรถเร็ว ยิ่งได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ สำหรับ Eco Car ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ เดือน ตลอดอายุสัญญานะคะ คันแรกที่จะนำมาเสนอก็คือคันนี้เลย นิสสันมาร์ชสำหรับคุณหนูนะคะ คุณหนูเก๋ไก๋สไลเดอร์สำหรับมหาลัยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่ เป็นสาวโรงงานนะคะ เป็นสาวออฟฟิศนะคะ ต้องการใช้รถที่เน้นความประหยัดกระทัดรัดหาที่จอดง่ายนะคะนิสสันอเมร่า อ่า นิสสันมาร์ชนะคะ ตัวนี้นะคะ สีฟ้านี่เลย สีฟ้าจากศูนย์เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ เดือนตลอดอายุสัญญาค่ะ คันนี้สวยมากนะคะ เป็นรถเหมือนรถการ์ตูนนะคะ รถเล็กนะคะ หรือว่าใครที่จะเอาไป เอ่อตกแต่งนะคะ แต่งแม็กแต่งล้อนะคะ แต่ง แต่งเอ่อเขาเรียกเอ่อติดสติกเกอร์เนาะหรือ wrap สติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องติดอะไรมาก ไม่ต้องแต่งอะไรมาก ลงแม็ก แต่งสติกเกอร์สวยเลยนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดสิบสี่ เดือนนะคะ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ คันนี้ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า แปดสิบสี่ เดือน ผ่อน สี่พันแปดร้อย อ่ะ มาดูข้างหลังกัน สภาพใหม่กิฟเหมือนป้ายแดงเลยนะ สภาพใหม่กิฟเหมือนป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยมาก ขอบอกเลยว่า ใครที่เน้นความเล็กกระทัดรัดเน้นรถประหยัดน้ำมัน หาที่จอดสะดวกสบายนะ ที่จอดมอไซค์ยังจอดได้เลยนะคะ คันนี้ ห้า ประตูตัวนี้รถยอดนิยมเลยค่ะ ขายดีมากนะอ่ะมีสอมีหลายสี เมื่อกี้สีฟ้า สีฟ้าโทนสีฟ้านี่คือสีโดดเด่นเลยนะของ Eco Car นะคะอ่ะมาดูสีแดง สีแดงก็สวยเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นสีแดงมะเหมี่ยวนะคะ สีแดงมะเหมี่ยวสวยมากนะคะ คันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่คันนี้ ผ่อนนะคะ ผ่อนถูกกว่านะคะ ตัวนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือนค่ะ นิสสันมาร์ชสีแดง ผ่อน สี่พันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือนค่ะ สวยมากเหมือนกันนะคะ เปิดเข้าไปดูอู้ยบางคนหารถ หาซื้อมอไซค์ขับไปทำงาน ผ่อนไม่ต่างกันเลย สี่พัน กว่าบาท โอ้โห คุณขา กันแดดได้ไหม กันร้อนได้ไหมนะ กันฝนได้ไหม เข้าไปเจอแอร์เย็นๆฉ่ำๆได้ไหม โลกร้อนขนาดนี้นะคะ ก็ต้องการความอำนวยความสะดวกนะคะ เลิกงานมาเหนื่อยๆ ฉันไปหงุดหงิดจากออฟฟิศมานะคะ เจอปัญหาเยอะแยะมากมายรายล้อมนะคะ เปิดรถสตาร์ทรถเข้าไปแอร์เย็นๆนะ ผ่อน สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเนาะ ไม่ต้องไปผ่อนรถมอไซค์ สามพัน สี่พัน นะคะ นั้นได้มอไซค์ โอ้โห ไม่ว่าจะควันบุหรี่ควัน โอ้ยเหม็นควันแถมเป็นโควงโควิดด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับคุณลูกค้า คุณหนู คุณชายที่ต้องการหารถประหยัดน้ำมันนะคะ นี่ประหยัดเท่ามอไซค์เลยนะ เออ ประหยัดเท่ามอไซค์เลยนะ ประหยัดน้ำมัน เป็นรถที่หาที่จอดสะดวกสบายนะคะ ไปในซอยแคบๆก็ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาน่ารักมากนะ น้องเขาน่ารักมากเลยนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชนะคะ สีแดงคันนี้นะ เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายมากทั้งคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายอ่ะ แล้วมาดูอีกคันนี้ คุณขา คันนี้สำหรับคุณผู้ชายก็ได้นะคะเกียร์ธรรมดาตัวนี้ก็น่ารักเก๋ไก๋ถูกลงไปอีกค่ะ ถูกลงไปอีกค่ะผ่อนนานสุดแปดสิบสี่เดือนผ่อนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นผ่อน สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเกียร์ธรรมดาขับง่ายสไตล์คุณผู้ชายชอบความแรงใช่ไหมขับมอไซค์แล้วฉันซิ่งมาตลอดนะคะมาขับคันนี้นะสำหรับตัวนี้นะคะปีใหม่ไม่น้อยนะคะแถมนะคะผ่อนแค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะเราจะไปผ่อนมอไซค์ทำไมเนาะร้อนแดดร้อนฝนนะคะ
สีแดงเหรอ
โดนแดดโดนฝนเหงื่อโอ้โห กลับจากที่ทำงานเราต้องการความสบายใจถูกไหมคะ
สีแดงปีอะไรเหรอ มีถามว่าสีแดงปีอะไรครับ
นิสสันมาร์ชสีแดงตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ มีคนถามเหรอ
ใช่ มีคนถามว่าจดทะเบียนปีอะไร
อ๋อต้องการเดี๋ยวขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหมถ้าถามเรื่องการจดทะเบียนนะคะเพราะว่าต้องไปดูในสำเนารถเนาะอันนี้ลูกค้าค่ะอันนี้คุณอะไรคะ
คุณต้องเหรอชื่อต้องวะ
คุณต้องคุณต้องสนใจนิสสันมาร์ชคันนี้
น้าบอมอ๋อชื่อน้าบอม
<laughs> ชื่ออะไรนะ
น้าบอม
นาบอมนาบอมต้องการรถนิสสันมาร์ชคันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเต๋าดูให้นะว่าปีอะไรสีแดงมันมีหลายคัน คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ค่ะรุ่น S นะคะตัวนี้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทราคาเงินสดนะคะราคาเงินผ่อนผ่อนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ แปดสิบสี่ เดือนดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า เท่านั้น สองจุดเก้าเก้า ถูกที่สุดในโลกถูกที่สุดในรถมือสองนะคะอ่ะคันนี้นะคะสีแดงเรามีทั้งหมดสามคันนะคะปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปี สองพันสิบเก้า นะคะอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่สีดำนะคะสีดำตัวนี้ราคา สองแสน กลางนะคะผ่อนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทตัวนี้ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ เดือนเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบซิ่งชอบ ความแรงความเร็วนะคะเน้นเกียร์ธรรมดาประหยัดจากเกียร์ออโต้ไม่พอมาเล่นเกียร์ธรรมดาประหยัดไปอีกนะคะอ่ะคันนี้นะคะภายในสวยใหม่ไม่น้อยเหมือนกัน นี้นะคะ นิสสันมาร์ชเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะประหยัดอยู่แล้วเนาะไม่ต้องถามเลยว่าเขาประหยัดไหมนะคะประหยัดอยู่แล้วนะคะตัวนี้นะคะภายในกว้างนะคะข้างหลังสามารถ โอ้ยจิ้งจกอืม เธอออกไปสิเธอนี่จิ้งจกแถมจิ้งจกด้วยนะ
ไอ้หวยหวยอาจจะออกเลขนี้ก็ได้นะ
ขายรถแถมจิ้งจกโอ้ยจิ้งจกทักจิ้งจกทักเลขนี้เหรอ
ใช่
หวยอั้น
เอา
อ่ะข้างหลังนะคะสามารถพับเบาะได้นะคะนี่ความอเนกประสงค์เขามีนะความอเนกประสงค์เขามีเห็นไหมเวลาเราจะขนของขนย้ายของอะไรก็ตามแต่แล้วก็ตอนนี้นะคะเต่าแนะนำเลยนะ รถ Eco Car ผ่อนถูกนะคะประหยัดน้ำมันแถมคุณได้เอาไปใช้ในอาชีพได้นะคะขับ Grab Car ใช้นิสสันได้นะคะนิสสันมาร์ชรถปีใหม่ไม่น้อยเอาไปวิ่งได้เลยนะคะใครที่ขยันนะคะเลิกงานมาอยากหาอาชีพเสริมนะคะเอานิสสันมาร์ชคันนี้นะคะไปวิ่งร่วมกับ Grab Car นะคะเขาก็จะมีให้เราดูเลยว่ารายได้เราจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะเลิกงานมาอาหาเงินเพิ่มนะนิสสันมาร์ชคันนี้กับราคาแค่สองแสนกว่าอุ้ยไม่กล้าปิดเลยอ่ะกลัว กลัวจิ้งจก ทำไม ไปสิ โอ้โหทำงานไปด้วยนะคะก็ต้องมาคุยกับสัตว์ด้วยเนาะอ่ะ
เบาๆก็ได้พี่
มันจะโดนมันไหมอ่ะ
ไม่โดนมั้งเออวางเบาๆเลย
โอเคนะคะ เป็นฆาตกรไปแล้วนะอ่ะนิสสันมาร์ชนะคะมีสี สีฟ้าสีแดงสีดำนะคะใครที่ชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นได้เลยนะคะแล้ว อีก นะคะที่เต่าพามาดูว่าเต่าแนะนำนะเพราะว่าลูกค้า สาม ดี ที่เต็นท์ นะคะ มีบ้านดีบัตรดีรถดีนะคะมีผ่อนสามอย่างนี้ไม่ต้องห่วงถือบัตรประชาชนมาใบเดียวนะคะออกรถได้เลยกลับบ้านเลยไม่ต้องใช้เงินดาวออกรถนะคะผ่อนได้นานสุดแปดสิบสี่เดือนอ่ะมาถึงคันนี้นะคะเครื่อง หนึ่งพัน ซีซีนะคะ ลบไปเลยว่าเราจะไปซื้อมอไซค์ซื้อคันนี้นะคุ้มมากนะคะอ่ะแต่งมาแบบแนววินเทจนะคะมีแหลกหลังคาให้ด้วยมีล้อแม็กให้ด้วยนะคะใครที่ชอบแบบว่าความสไตล์ของคนชอบเที่ยวนะไปเรื่อยๆฉันขับไปเรื่อยๆไม่ใช่เน้นความแรงมากมายนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Suzuki Celerio ค่ะบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะบางคนเห็นรุ่นใหม่ๆแบบไม่เคยเห็นรถรุ่นนี้เลยนะคะเป็นรุ่น Suzuki Celerio นะคะไม่เอ่อตัวนี้นะคะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพัน ซีซีนะคะประหยัดประหยัดกว่านิสสันมาร์ชอ่ะ ประหยัดกว่านิสสันมาร์ชแล้วได้เป็นห้าประตูข้างหลังกว้างด้วยนะนี่พับเบาะเรียบร้อยนะคะ ข้างในนะคะจะเป็นเบาะลายตุ๊กแกนะคะลายตุ๊กแกเบาะสวยมากแล้วข้างในกว้างเป็นรถเล็กที่ข้างในกว้างเก็บของได้เยอะนะหรือใครจะเอาไปออกแบบขายของขายน้ำชงขายน้ำชาขายชากาแฟนะคะสามารถไปทำเคาน์เตอร์แล้วก็ไปนั่งขายได้นะคะตัวนี้อเนกประสงค์มากๆนะคะขับไปถนนทางไกลๆก็ขับได้นะคะแต่ว่าใครจะไปในความแรงคงไม่มีใครอยากเอารถ Eco Car ไปวิ่งแรงๆเนาะแต่แนะนำตัวนี้คือประหยัดมากๆยี่สิบกว่ากิโลลิตรนะคะขับไปเถอะนะประหยัดมากนะคะประหยัดจนบอกว่าอุ้ยน่าจะแนะนำตั้งแต่แรกนะคะ Suzuki Celerio นะ รุ่นนี้นะคะ เต๋าบอกได้เลยว่าใครได้ไปแบบโคตรคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ เล็กๆกระทัดรัดนะคะ เก๋ไก๋นะคะ ขับไปไหนก็ขับไปแบบสวยๆนะคะ สวยๆหาที่จอดง่ายอ่ะ เน้นเป็นซีดาน นั่งสบายกว้าง พร้อมขับไปต่างจังหวัด พร้อมทะเยอทะยานไปต่างจังหวัดต้องซูซูกิเซียสนะคะสำหรับซูซูกิเซียสนะคะ หลายๆคนคงเห็นบนท้องถนนนะคะเขาใช้กันเยอะมากนะคะ คนรวยยังต้องใช้เลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันประหยัดจริงๆนะคะ เป็นซีดานที่เน้นความกว้าง นั่งสบายประหยัดเน้นห้องโดยสารใหญ่นะคะ แล้วเวลาเราขับไปต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้นะขับดีมากเลย ยิ่งนี่
เป็น Eco Car สี่สูบ
แถมล้อแม็กไปด้วยนะ ปกตินะคะ เราจะเจอ Eco Car เราจะเจอ Eco Car สามสูบนะคะ แต่ว่าซูซูกิเซียนะคะเขาออกแบบมาให้เท่ากับพวกซิตี้คาร์นะ แต่ยังคงความไว้เครื่อง Eco Car อยู่เนาะ เน้นเครื่องประหยัดนะคะ แต่เน้นตัวถัง body ให้เหมือนกับซิตี้คาร์นะคะ เครื่องใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะเปรียบเทียบกับบางรุ่นได้เลยนะคะ แบรนด์หลักๆใหญ่ๆได้เลยนะคะ ใครที่หารถที่นั่งสบายไปกันได้หลายๆคนนะคะ เน้นความกว้างนะคะ นี่ มาดูความกว้างกันก่อน กว้างมากนะซูซูกิเซียสนะคะสำหรับเซียสของเรานะคะ จะมีสีดำสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีขาวเนาะวันนี้นำเสนอสีดำตัวนี้ สามแสนกว่านะ แต่เราก็ยังมีถ้า สามแสนกว่าจะผ่อนอยู่ประมาณ ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ เดือนนะคะ ห้าพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ เดือนนะคะ สองจุดเก้าเก้า ตลอดอายุสัญญาเหมือนกันนะ แต่ถ้า ลูกค้านะคะอยากผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาท หรือ สามพัน กว่าบาทนะคะ มีสีบรอนซ์แล้วก็สีขาวด้วยนะคะ
มีเกียร์กระปุกคันหนึ่ง
ซึ่ง มีเกียร์กระปุกคันหนึ่งใช่ แล้วก็มีเกียร์กระปุกด้วยสำหรับความแรงความเน้นความประหยัดนะคะ อันนี้บอกได้เลยว่าใครที่เน้นความกว้างนั่งสบาย แล้วก็ระบบออปชั่นเห็นไหมเขามีเนี่ยระบบเตือนภัย central lock ระบบเยอะจริงๆนะคะ เน้นความปลอดภัยนะคะ อ่ะซูซูกิเซียสของเราก็มีหลายคันนะคะ ฉะนั้นวันนี้ที่เต๋านำมารถ Eco Car มาเสนอ เพราะว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ตอนนี้ ค่าน้ำค่าไฟก็แพงนะคะ แถมยังต้องมาจ่ายค่าน้ำมันอีกนะคะ ฉะนั้นเต๋าให้เน้นเลยว่าถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้งานเยอะๆวิ่งทางไกลนะคะ เน้นรถเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ซูซูกิไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นิสสันนะคะ เล่นเป็น Eco Car นะคะ เพราะว่าอะไร หนึ่ง ได้รถปีใหม่ สอง ได้รถราคาถูก สาม ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษอีกต่างหากนะคะ เล่นแบบนี้เราจะไม่เจ็บตัวเยอะและที่สำคัญเราไม่จำเป็นต้องใช้รถเยอะ เราไม่ต้องไปซื้อรถในราคาแพงๆ เราซื้อรถในราคาถูกแต่ได้รถดีนะคะ เราไม่ต้องไป ตามกระแสว่าจะต้องเป็นรถหรูนะคะ เน้นแบบนี้เน้นการใช้งานนะคะเต๋าบอกเลยว่าใช้คุ้มจริงๆนะคะอ่ะอย่าลืมโปร สาม ดี ของเรานะตอนนี้เต๋านา แค่ Eco Car แค่ Suzuki Ciaz นะคะกับเอ่อ Suzuki Ciaz Suzuki Celerio แล้วก็ Nissan March นะคะ เรายังมีหลายๆรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น โตโยต้ายาริสนะคะซึ่งเป็น Eco Car นะคะมิซูมิราจมิซูแอททาดนะคะ นิสสันอเมร่านะคะส่วนใหญ่นะคะล้วนเป็นนะคะล้วนเป็นรถ Eco Car ทั้งนั้นนะคะซึ่งเราจัดโปรโมชั่นอยู่ในตอนนี้นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้นะคะ ช่วยผ่อนอีกหกเดือนนี่ช่วยผ่อนเต๋าจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องการช่วยผ่อนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าวันนี้โปรของเต๋าก็คือนะคะ ที่ต้องคุยเรื่องเครดิต สาม ดี นะคะที่เอามาคุยให้ลูกค้าฟังเพราะว่า เห็นสงสัยกันจัง สาม ดี คืออะไรโทรไปเขาบอกว่าฉันต้องเป็นลูกค้า สาม ดี นะนะ สาม ดี ก็คือผ่อนบ้านดีผ่อนรถดีผ่อน ผ่อนเอ่อบัตรเครดิตดี สาม ดี นี่คือลูกค้า สาม ดี นะคะสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้นะคะแต่โปรโมชั่นของเรานะคะดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ไม่มีที่ไหนมีค่ะมีที่กฤษฎากู๊ดคาร์ที่เดียวนะคะหรือว่า ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า แปดสิบสี่ เดือนตลอดอายุสัญญานะคะอันนี้ก็มีเหมือนกันเนาะใครที่สนใจโตโยต้าฮอนด้าหรือว่า นิสสันนะคะมิซูนะคะรอนะคะรอนะคะคราวหน้าเราจะพาไปดูอีกว่า Eco Car เรายังมีรุ่นไหนอีกนะคะที่น่าสนใจนะคะวันนี้แค่เอามาให้ดู รุ่นเริ่มต้นที่ประหยัดจริงๆได้รถปีใหม่จริงๆแล้วก็ผ่อนถูกจริงผ่อนเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะใครสนใจรีบทักมาได้เลยนะคะหรือว่าใครที่เป็นลูกค้า สาม ดี นะคะ เปิดเผยตัวตนได้เลยว่าฉันน่ะ สาม ดี ผ่อนบ้านดีบัตรดี รถดีนะฉันถือบัตรประชาชนมาใบเดียวก็มาเลือกรถได้เลยนะคะมาเลือกรถได้เลยนะคะจัดไฟแนนซ์สิบห้านาทีรู้ผลขับรถกลับบ้านไปเลยค่ะแค่มาดูรถก็ได้รถกลับบ้านแล้วเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะเปิดทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะแปดโมงครึ่งจนถึงหกโมงครึ่งนะคะมีธนาคารรองรับมากกว่าสิบสถาบันนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกว่าที่อื่นนะคะ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะและที่นี่นะคะดูแลบริการหลังการขายนะคะให้ลูกค้าเป็นเหมือนญาตินะคะใครออกรถไปมีปัญหาอะไรก็เข้ามาคือเราดูแลให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ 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 แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม เซลล์ลูกเต๋ามีปัญหาปรึกษาได้นะคะโทรได้เลยหลังจากไลฟ์สดนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ